อรุณสวัสดีฮะ
สวัสดี
อรุณสวัสดี ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงกว่าๆแล้ว เราเพิ่งมารู้กันว่าครับว่าพระอาทิตย์ไม่ได้ขึ้นตรงหน้าเรา แผนให้ดู อ่ะเห็นปะพระอาทิตย์มันขึ้นฝั่งนู้นนู่นนู่นน่าจะขึ้นประมาณตรงนั้น เนี่ย ตรงนั้น เนี่ย เนี่ย ฝั่งตรงเนี้ย
เราหันหน้าออกไปทางทิศเหนือ
อืม อาหารเช้าของเราวันนี้ก็จะมีข้าวต้ม แล้วก็มีไข่ ขนมปัง ไส้กรอก แล้วก็สลัด นี่ไม่ใช่น้ำส้มนะ นี่น้ำส้มอยู่นี่ อันนี้น้ำส้ม อันนี้น้ำสีส้ม เดี๋ยวว่าจะรีบกินแล้วจะรีบไปอาบน้ำ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปไล่ชากัน เรากลัวว่าวันนี้เราจะสาย เพราะเมื่อวานเราทำเวลากันไม่ดี วันนี้เราเลยจะแก้ตัวในการรีบทำทุกอย่าง รีบไปกินต่อเรามาถึงไร่ชาลุงเดชแล้วครับ นี่ป้าย ปกติมันใช้ป้ายนี้ป่ะ เราจะเข้าทางนี้เพราะว่าเราอยากกินข้าวกันก่อน
มาถึงก็ต้องถอดรองเท้านะคะ
ใช่ครับ นี่มีป้ายบอกให้ถอดรองเท้า ถอดรองเท้าแล้วห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปภายในร้าน ที่ร้านเข้าเลยเขาเข้าไปไม่ได้ละ <laughs> สวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ระหว่างรอสั่งอาหารดูวิว ว้าว ว้าว สุดยอด
อ่านเมนูไหมว่า
เป็นอาหารตามสั่งใช่ไหม
เป็นเมนูแบบ
อ๋อ
อันนี้เป็นน้ำเป็นคาเฟ่แล้วก็มี
เมนูน้ำ เนี่ย อันนี้เป็นพวกกาแฟชาขาวร้อนชาอูหลง ชากาบ้าร้อน เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
ไหนอ่านให้ชากาบ้าร้อนคืออะไร
คือ <laughs> อันนี้น่าสนใจ แต่อยากกินกาแฟนะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบเมนูข้าว
เมนู มีเยอะ
เยอะมาก
จริงๆกระดาษมันสั้น ถ้ากระดาษยาวเนี่ยผมว่าลุงเดชอาจจะปริ้นยาวแบบ โอ้โห สิบเมตร กาแฟเย็น
เขียนชื่อด้วยนะ
อ่ะฮะ เม้งเอง
เขาเอาชาเขียวเย็น
เม้งเองครับ เขาจะอ่านถูกป่ะ <laughs> เขาเอากาแฟเย็น
ผักติ๊กไป
เออ เอาอะไร
เอาชาเขียวเย็น
ชาเขียวเย็น
เนี่ยพูดไปแล้วไม่ฟัง
เหรอ เม้งเอง
เขาเอาชาเขียวเย็น
ก็มัวแต่เขียนชื่อนี่ไง เนี่ย เม้งเองครับ นี่ครับ ชื่อเม้งนะครับ
เม้ง
โอเค
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ เรามานั่งเลือกนั่งตรงนี้ นี่เลือกนั่งตรงนี้ เพราะว่าข้างล่างเป็นอะไรที่สุดยอด ดูนี่ข้างล่าง อืมอันนี้จะเป็นแบบไม่เหมือนของเมื่อวาน ของเมื่อวานจะเป็นทิวเขา อันนี้เป็นทิวชา ทิวชา งง ทิวชา
คล้ายๆจริง
อ๋อ
อันไหนดูเป็นไร่ชา
อันไหนดูเป็นไร่ชา อะไรนะ
อันไหนแบบมุมไหนถึงจะดูออกว่า
อ๋อ ไม่งงอันไหนเป็นไร่ชา เราอยู่ไร่ชา อ่า มาแล้ว ถาดน่ารักจัง อันนี้ของที่รักชาเขียว
ให้ดูอันนี้เป็นชาเขียวเย็น
อันนี้กาแฟเย็น
ก็อันนี้กาแฟเย็น
โอ้โห ยิ่งอยู่ข้างบนนี่ยิ่งเย็นเลย มนุษย์ก่อนนะฮะ คน อันนี้ข้างๆก็ตำส้มตำเลย อ๋อ เพราะข้างบนมันเป็นนมสด
ใช่ใช่ใช่
โห โอ้อร่อย
จริงเหรอ
อร่อยมาก อืม
อืม
<laughs>
อืมชาหอม
ใช่ อุ้ย
ชาหอมอ่ะ
อันนี้ต้องสั่ง แต่ว่าชาร้อนอ่ะ อาจจะแบบ
อาจจะหอม
หอมมาก อันนี้มันมีนมด้วย
เพราะว่าเห็นเขาเด็ดใบชาอยู่ข้างหลัง
อืม
ตรงครัว
อุ้ย แลกกัน
ชอบตีเล็บจุง อวดเล็บ
อุ้ย น่ากลัว ขอบคุณครับ มาแล้วกะเพราหมู ข้างๆข้าว ไม่ราดข้าวละ
ข้าวไข่เจียว
หมูสับปะ
ใช่
บอกเลย เมนูที่สั่งมากรุงเทพมี <laughs> คือมันมีแต่แบบมันไม่มีวิวแบบนี้ไง กรุงเทพมันมันต้องแบบรีบกินรีบไปทำงานต่อ feel มันไม่ได้แบบนี้ อันนี้แบบเราสามารถกินแล้วก็ดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติได้ โคตรเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ซิม อืมโอ้เผ็ดแล้วเนี่ย อันนี้เขาใส่น้ำปลามาให้ด้วย ปกติแล้วมันจะมีน้ำปลามาให้ไง แต่ลองชิมว่าล่ะ มันแบบเขาใส่น้ำปลามาให้แล้ว
ตัวแสบท้องอ่ะ
ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
มันไม่
มันแต่ว่ากินแล้วมันรู้ว่ามีรสพริกอะกินแล้วรู้สึกว่าแบบมีกลิ่นพริกจริงๆอะ
อืม
มันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น อะไรละ เริ่มต้นวันของคุณเลยไหม
อ้าว
ที่กูขับรถขึ้นภูเขามาอย่างยากลำบากนี่คือกูหลับมาเหรอ กูตื่นตั้งนานแล้ว กูเริ่มต้นของกูมานานแล้ว เดี๋ยวนะกินข้าวหมดไหม
<laughs> ทำไมหมด
เอามาสิ ของเขาข้าวจะหมดแล้วเนี่ย เหลือแต่ ผมข้าวจะหมดแล้ว เหลือแต่หมู อย่าสงสัยนะครับ คือพวกผมสองคนเป็นคนที่กินกันแบบเข้ากันได้มาก ผมเป็นคนที่กินข้าวเยอะมากๆ แบบถ้าเกิดสั่งมาถ้วยเดียวอะไม่พอต้องสั่งเพิ่ม แต่เคยแบบแรกๆอะผมก็จะสั่งเพิ่มใช่ไหมครับ แล้วเน่ก็กินไม่หมด ทีนี้มันก็จะอิ่มเกิน ผมก็ใช้สูตรนี้แหละ ไม่ต้องสั่งเพิ่ม รอข้าวจากเน่เอา
คือพี่เม้งอ่ะกินข้าวเยอะแต่ว่ากินกับน้อยแล้วนี่เป็นคนกินข้าวน้อยแต่ว่ากินกับเยอะ
มันก็เลยสลับกันได้ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เข้ากันพอดี เราขอกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราพาลงไปดูบรรยากาศข้างล่าง ตอนนี้เราทานข้าวเสร็จแล้วนะฮะ เรากำลังเดินไปที่ไร่ชา นี่คือชาแล้วเหรอ ที่ข้างๆเรานี่คือชาหมดเลยเหรอ แปลว่าเราตีไปก็จะไม่รู้สึกอะไรเลย ได้ยินเสียงแมลงไหมครับมันแบบมันดังมากโหตรงนี้ย้อนแสงนะมันจะเป็นบันไดนะฮะทางเดินลงไปใครอีกแล้วใครมาทิ้งขยะอีกแล้วผมเก็บให้นะฮะผมรู้ว่าคุณอาจจะไม่ตั้งใจอาจจะเผลอทำหล่นแต่ผมเก็บให้แล้วนะฮะอ๋อบันไดตรงนี้มันแปลกๆอ่ะได้ละขั้นนี้สูงมากนะครับนี่ขั้นนี้
สูงมาก ใครเขาไม่ดีอ่ะอย่าลงมานะ
ใช่ถ้าใครเข่าไม่ดีไปทะเลดีว่ะมันเขา โหในกล้องโคตรสวยที่รัก
อันนี้คือดอกชาเหรอชามีดอกเลยเหรอ
ไม่รู้นะเราต้องขอความรู้คนว่า
อันนี้อันนี้
มันเป็นยังไงหรือเราควร
เดี๋ยวนี้คือกาแฟ
เอาเล่นมุกวะเนี่ยเล่นมุกวะเนี่ยอันนี้ชาอันนี้กาแฟเอ้ยเอ้ยมุกวะเนี่ยอันนี้เดินไปไหนเนี่ยเราจะเดินไปเจอทีเล็กแล้วนะ
อ๋อนี่ไงถ้าที่รักอยากจะถ่ายถ่ายรูปก็ถ่ายตรง
อ๋อ
มันจะเห็นเป็นขั้นบันไดขึ้นไป
อ๋อแล้วจะบอกว่าเขาจะมีตะกร้าให้ให้เช่าปะจริงๆจริงๆแล้วมันเหมือนไม่ได้เช่ามันเหมือนเขาคิดเป็นค่าบำรุงอ่าใบละห้าบาทเอามาได้นะฮะห้าบาทเราก็เช่ามาถ่ายรูปสวยๆน่ารักชิคๆเป็นที่แบบถ่ายรูปได้แบบได้หลาย mood เลย mood เท่ mood chill สาวคาเฟ่อะไรมาถ่ายได้หมดและที่สำคัญนะลุงเดชมีที่จอดรถเยอะกว่าในเมืองอีกอันนี้ผมบอกเลยมาปุ๊บเอ้ยจอดได้เลยในเมืองนี้วนหากว่าจะได้ที่จอดไม่ต้องกลัวนะฮะเรื่องที่จอดรถของลุงเดชมีให้จอด เราเสร็จจากไล่ลุงเดชแล้วดูเหงื่อ โอ้โหสุดยอดสวัสดีครับ เหงื่อแบบเหมือนไปล้างหน้ามาคือผมเป็นคนที่เหงื่อออกง่ายมากๆเผื่อไม่มีใครเชื่อแต่ดูหน้าผมสิคือแบบนี่เหงื่อยังไม่ออกเท่าผมเลยผมเหมือนแบบเหงื่อเหมือนออกเปิดน้ำราดใส่อะมากันได้นะฮะอาจจะสูงหน่อยแต่ถือว่าคุ้มนะผมสำหรับผมผมคุ้มนะโอเค
ไปก่อนเลย
นี่ให้ดู พี่ทางดูสภาพคนหัวใจเต้นเร็วมากอ่ะนี่ heart rate ขึ้นไปร้อยหกห้าขนาดผมออกกำลังกายนะ เดี๋ยวต่อไปเราไปไหนนะ
ไปแม่กำปองกันค่ะ
เฮ้ยนึกว่าจะไม่มีแรงพูดเดี๋ยวเราไปแม่กำปองสองชั่วโมงจากที่นี่
ใช่แต่ว่าถ้ามันผ่านในเมืองแล้วแบบตอนนั้นเราหิวข้าวอะว่าจะแวะหาร้านข้าวกินก่อน
อ่า
เหนื่อยมาก
ตอนนี้อยากได้เช็ดชู่ก่อนโอเคไป โอเคฮะตอนนี้เรามาแวะในเมืองก่อนที่จะไปแม่กำปองนะฮะ
หิวกาแฟสุด
หิวกาแฟเพราะว่าเมื่อกี้ผมกินคนเดียวแต่ผมก็จะกินอีกแก้วหนึ่งให้รถไปก่อนร้านที่เราจะไปชื่อร้านว่า
ๆโฟไฮ
โฟหายนะฮะ
อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้
A few moments later.
ไม่อยู่ในตึกนี้เปล่า
ก็ถึงจะให้ที่รักช่วยหาป้ายไงเมื่อกี้
เพราะว่าเห็นว่าเขาเห็นมันมีหลายป้ายเลยตรงนั้นอ่ะ
เออ เออใช่อ๋อนี่ไง
นี่ไง ชั้นห้า ฮะ ต้องขึ้นลิฟต์ ฮะร้านนี้ต้องขึ้นลิฟต์ขึ้นไปนะฮะก็คือจริงๆแล้วเรามาถูกแต่แค่ว่าเราเอ๋ออยู่
มองไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นป้ายไง
<laughs> มัน มันจะมีประตูให้เราเข้ามานะ
คือตรงสี่แยกอ่ะมันจะเป็นตึกสูงๆ เราก็ไม่เห็นป้ายอ่ะเพราะว่าป้ายมันเยอะมากไม่ได้มอง
เออ มันเป็นร้านอาหารอะ
เออข้างล่างจะเป็นร้านอาหารเหมือนร้านแบบเบรคฟาสต์อะไรเงี้ยร้านอาหารเช้า
เสียงเครื่องบินดังมากจริงใครใครอยากเดินขึ้นบันไดได้นะฮะผม เลือกลิฟต์แต่ร้านกาแฟทุกร้านที่เรามาเนี่ยเป็นร้านที่เรามีพี่แนะนำมานะฮะเราไม่ได้ที่จะแบบเราเราไม่ได้หาเองเรามีพี่ที่รู้จักที่เขาเป็นแบบคอกาแฟตัวจริงให้เขาช่วยหาเปิดอ๋อเปิดเลยอุ้ยลิฟต์แบบอุ้ยลิฟต์เท่โดยสารไม่เกินสามคนนะฮะ
หาเอง กด แต่น่ากลัว
<laughs> อุ้ยเท่ กูเท่คนเดียว
แบบประตูลิฟต์เราต้องเปิดปิดเองนะทุกคน
อุ้ยเร็วอยู่นะแบบไม่ได้ช้า
อุ้ยต้องเงียบปะเนี่ย
อาจจะต้องเงียบนะฮะร้านเงียบมาก
เพราะว่า มีคอฟฟี่ม็อกเทล ไม่เคยกินเลยเออ
เก้าอี้จะไม่พังใช่ไหมครับ
<laughs>
เบอร์สิ พังแน่นอนนะครับ อร่อยมากๆโคตรโคตร
อร่อย
อร่อยแบบโคตรโคตร
อืม
นะ ขอบคุณครับ
ลองชิมดู
อืม
สดชื่นปะ มันดูสดชื่นจัง
โอ้ อร่อยมาก
อืม
<coughs> มาแล้วบอกเลยว่ากาแฟอร่อยมาก
สุดๆแสบปะ
อร่อยโคตรอร่อยกินไปแบบโอ้โหแสบตา คือกินแล้วแบบมองหน้ากันแบบอร่อยอเมริกาโน่ที่ผมสั่งอ่ะมันแบบมันไม่รู้เป็นเมนูอะไรเหมือนเดี๋ยวผมขึ้นรูปเมนูให้ว่าผมสั่งอันนั้นอ่ะที่มันเป็นเหมือนรูปธงชาติประเทศไทยอ่ะคือเขาจะมีให้เลือกสองแบบใช่ไหมตอนที่คุยกับพี่เขาอ่ะผมก็เอานั้นเอานี้แล้วกันเลยเราก็กินกาแฟปกติไม่ได้คาดหวังว่าแบบยังไงแต่มันแบบอร่อยจริงอ่ะและยิ่งของเน่
ใช่ นี่สั่งเป็นเรียกอะไร mocktail coffee signature ของทางร้านมันจะมีแบบเป็น
เป็นพีช
กาแฟส้มพีชแล้วก็มีแบบเออมีเยอะอ่ะ
อ่ะ เยอะมากเยอะมากแล้วของ
นี่เลือกกินพีชไปรู้สึกว่าสดชื่นอร่อย
อืม อร่อยมากของเน่กินไปแล้วแบบอุ้ยตกใจว่าแบบมันอร่อยมากและเหนือจากความอร่อยคือราคาที่แบบ
ถูกมาก
<laughs> ราคาที่แบบไม่แพงอ่ะ
ก็คือร้านอะวิวสวยคือถ้าหันหันหน้าเข้ากระจกอะมันก็จะเห็นเป็นวิวภูเขาก็จะเป็นดอยอินทนนท์มั้งน่าจะใช่
ใช่แล้วไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายให้ดูด้วยขอโทษครับคือแบบวิวดีได้มองแบบมุมเมืองที่สูงๆอ่ะเห็นภูเขาและกาแฟอร่อยดี
อันนี้ไม่รู้ <laughs> ใช่ แต่ว่าถ่ายรูปมาเดี๋ยวส่งให้แล้วเผื่อแบบแปะ
อ่าได้ได้
รูปให้ดู ก็ขนมเขาก็ดีนะ
<laughs> ใช่ขนมอันนี้สั่งขนม
ใช่ ขนมก็ไม่แพงแล้วอร่อยมาก
อันนี้แนะนำร้านนี้เลยอันนี้แนะนำว่าให้มาจริงๆสมมุติไปขึ้นภูเขาเนี่ยกลับมาแวะได้ จ้าทำไมเปิดเพลงไม่เข้ามูดกับที่เราเดินมาเลยเราจะมุ่งหน้าสู่แม่กำปองของจริงแล้ว โอเคฮะ ตอนนี้เรามาถึงแม่กำปองแล้วนะฮะ หลังจากที่เช็คอินที่พักไป วันนี้เรากำลังเดินออกไป เขาเรียกว่าอะไรเป็นตลาดเหรอ
ใช่
โห อากาศเย็นมากเลย <laughs> เขาผมใส่แขนยาวยังรู้สึกเย็นเลยเนี่ย แล้วดูแขนสั้นจะไม่เหลือได้ไง นี่ทางเดินเป็นแบบนี้ฮะ ไม่รู้ในกล้องมันจะเห็นเหมือนกันไหมว่ามันเป็นทางเดินแบบทางชันนะ นี่
ตอนขึ้นมาโหดสุดๆจะกินไหมเนี่ย
หรือเราจะกิ้งลงไปน่าจะไวกว่านะ จริงปะล่ะ ถ้าเดินแล้วมันช้าเราก็วิ่งลงไปไวกว่า
ดีนะไม่ใส่รองเท้าแตะเมื่อกี้
ต้องเดินระวังระวังหน่อย อุ้ย เราไปต่อไม่ได้แล้ว
เจ้าถิ่น
<laughs> เราเจอโชติน โอ้โห
เขาเป็นคุณแม่
โอ้ ตัวใหญ่มาก นี่มีมีป้ายบอกนี่ไง หมู่บ้านคือใครบอกไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ นี่มันป้ายแบบหลักฐานว่าเป็นที่ชุมชน มีป้ายบอกลงทางนี้ไหม ลงทางบันไดไปเลี่ยงรถขึ้นเนินมา
โอเค
นี่ป้าย
มันเหมือนเป็นจุดจอดรถเพื่อที่จะแบบว่านั่งรถไปอีกแบบขึ้นไปข้างบนอ่ะเพราะมีรถรับส่ง
อ่าใช่ นี่ป้ายที่อ่านเมื่อกี้นะ บันไดน่าจะง่ายกว่าปะ <laughs> จริงๆถนนมันมีโอกาสกิ้งทางไหนเนี่ย
อืม ใช่ ห้องน้ำ
อันนี้ห้องน้ำแปลว่าต้องไปทางนั้นหรือเปล่า เอ้ย แต่นี่ก็มีบันได
ทางไปตลาดเลี่ยงรถขึ้นเนิน
อ่ะ งงแล้ว <laughs> นี่ใช่หรือเปล่า ลองลองดูตาม นี่เราจะตามป้ายไปนะ มีทางนี่ไง มีป้ายบอกตลอดทางนะว่าเดินทางไหนได้ นี่มีถังขยะให้ทิ้งเป็นจุดๆนะครับ
มีแยกขยะด้วย
ใช่ เหมือนเดิมครับ ทิ้งให้เป็นที่
โอ๊ยโอ๊ย
โห บันไดชันอยู่ อันนี้เรา
เช็คอินกับป้ายเร็ว
เราต้องถ่ายป้าย อ่ะ จะได้ดูว่าเรามาถึง <laughs> ต้องทำท่านี้ด้วยเหรอ น่าจะมีของกินให้เรากินเยอะ ระหว่างเดินก็ต้องระวังรถด้วยอ่ะฮะ ตอนนี้เราได้ร้านอาหารแล้วนะฮะ ชื่อร้านว่าข้าวซอยกรอยใจ อ่านถูกปะเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> เป็นร้านอาหารที่แบบเป็นอาหารนั่งกินทานได้เลย ดูเมนูมาแบบเยอะมาก เยอะจริง
เขามีหลายอย่างมากมีแบบข้าวซอยมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีตามสั่งมีส้มตำด้วย
อันนี้ขอบคุณนะครับ อันนี้พี่เขาให้เราย้ายโต๊ะมาโต๊ะข้างบนนะ
แพนกล้องไหมว่ามันติดกับติดกับฝั่งถนน
ติดกับข้างทางเลย แต่ก่อนที่เราจะมาถึงร้านนี้นะฮะ เน่ได้ซื้อไดฟุกุมา <laughs> สามลูก
ใช่เพราะว่าไม่รู้ว่าร้านเขาปิดกี่โมงก็เลยซื้อมาไว้ก่อน
อ่าโอ้น่าดูร้อนจุงมานะฮะ อาหารมาเต็มโต๊ะ อาหารมาแล้วเต็มโต๊ะ ของผมสั่งมาเป็นกะเพราหมูสับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใส ของเน่ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ใช่สั่งเตี๋ยวเนื้อมา
แล้วก็เราก็สั่งของกินเล่นด้วยก็คือไส้อั่ว อันนี้มันเป็นไส้อั่วอะไร หมูเนื้อ ไม่ในใบไม่มีบอกนะ
ใช่เขียนว่าไส้อั่ว
เฉยๆ ก็คือไส้อั่วของที่นี่ น่าจะใช่เพราะว่ามันไม่เหมือนที่อื่นจริงๆ มันมีเขียวๆเยอะจังอะไส้อั่วที่อื่นมันจะไม่มีเขียวอ่ะ
ไม่รู้ไม่ค่อยกิน
อันนี้ไม่ค่อยเคยเห็นนะที่เขียวๆอย่างเงี้ย
เผ็ดไหมอ่ะ
ไม่เผ็ดอืม หมู หนังมันกรอบอะ โหอร่อยจัง
อืม
อืมอร่อยจัง อืมอร่อย เขาจะเริ่มกินจากอะไรเขาเนี่ย
งั้นเดี๋ยวอืดกินเส้นก่อน
โอเค กินก๋วยเตี๋ยวก่อนอันนี้ซดแบบไม่ปรุงอะไร โอ้โหหอมมากเลยโคตรดี
คำใหญ่อยู่เนี่ย
อร่อยใช่ไหม ไหนไหนลองเพราะใช่เพราะของเขาก็หอมมันถึงมันจะใสแต่กลิ่นมันแรงมากอะ กลิ่นมันแบบหอมกระจายเลยเลย <chuckles>
ปกติไม่ชอบกินน้ำใสนะแต่วันนี้อร่อย
อืมอันนี้ผมลองของเน่นะฮะเป็นซุปเนื้อ โอ้
ใช่ไหม
ทำไมไม่สั่งวะ
กินด้วยกันไงเขากินไม่หมดหรอกแล้วคือเขาแบบให้เนื้อเยอะมากเลยนะ
โอ้เอาให้ดูจริงๆว่าของเน่มันไม่น้อยนะที่เน่บอกเมื่อกี้ว่าแบบ
คือเขาให้เนื้อเยอะมาก
เยอะจริงๆอ่ะลูกชิ้นสามลูกธรรมดานะ
<laughs> เออใช่ที่สั่งธรรมดา
<chuckles> ของผมก็สามลูกกิน นั่นเลยหมูสับ
อืม
แล้วก็โดน spoil กูกินก็ได้วะเดี๋ยวตามไม่ทันอันนี้ผมลองกะเพราหมูสับนะ อืมโอ้
ถึงว่าทำไมคนเยอะ
ใช่อร่อยอ่ะ อืม เอาจริงๆเนี่ยถ้าคนที่แบบไม่ได้กินแบบรสจัดอ่ะไม่ต้องปรุงเลยไม่ต้องปรุงแล้วกินได้เลยแต่ถ้าใครชอบกินรสจัดก็ปรุงก็ได้ถ้ามานะผมแนะนำสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อืม อืม
ก๋วยเตี๋ยวหมูก็ดีแต่ถ้าให้แบบแนะนำว่าสั่งอะไรสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อผมว่าโอเคสุดนะครับเดี๋ยวพวกเราขอไปกินกันก่อนนะฮะหิวกันมากขอ enjoy eating กันก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูว่าจะซื้ออะไรกินเล่นๆอีก ยังไม่ได้ไปไหนเลยฮะตอนนี้เพิ่งทานข้าวเสร็จแต่เราลืมไปว่าเรามีไดฟุกุอยู่ข้างๆให้เน่รีวิว
อันนี้ซื้อมาสามรสมีชาเขียวถั่วแดงแล้วก็มันม่วงเราลองกินถั่วแดงก่อน
โหดูเนื้อแน่นจุง
อืม
ดูเนื้อแน่นจุง อืมอืม
อืม
โห
อืมถั่วแดงหอมมาก
อืม
น้ำไส้เยอะมาก
เขาก็ค่อยๆกินคือตอนแรกกินกัดไปคำแรกกับมันได้รสสตรอเบอรี่ไงแล้วพอสตรอเบอรี่หายไปถั่วแดงมันมาแล้วหนู
ขอ
โอ้
ขอนะ
อันนี้อร่อยเอาเลยเอาเลย
คำหนึ่ง
โอ้ถั่วแดงกับสตรอเบอรี่มันตัดกันพอดีอ่ะคือความหวานของถั่วแดงและสตรอเบอรี่ที่มันออกเปรี้ยวๆอ่ะตัดกันโคตรถูก
อืม
อ๋อ อร่อยจนไม่รู้จะพูดอะไรเลยจะบอกว่าไดฟุกุที่แม่กำปองนี่คือสุดยอดสมคำล่ำลือที่มีน้องบอกมาอีกแล้วว่ามาที่นี่ต้องกินไดฟุกุการมาร้านนี้นะครับผมบอกก่อนว่ากระดาษทิชชู่อยู่ตรงนี้นะ
อืม อืม
ตรงนี้นะที่ต้องบอกเพราะว่าเมื่อกี้ผมหันไปขอพี่พนักงานว่ามีกระดาษทิชชู่ไหมครับพี่บอกตรงเสาเลยค่ะหันไปยกมือไหว้พี่พนักงานไม่ทันเลยขอโทษขอโทษครับอย่างนี้เลยโอเคครับตอนนี้เราลงมาจากร้านค้าแล้วร้านค้าแล้ว ผมอยากกินน้ำนี้มากที่รักเอาน้ำกระเจี๊ยบแก้วหนึ่งครับ
อันนี้คือเป็นร้านเดียวกับที่เรากินข้าวเลย ข้างล่างก็จะมีขายน้ำ
ไม่แต่จริงๆอ่ะตอนเรากินเราเราสั่งได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่แต่เดี๋ยวทำให้ดูแล้วมีมีน้ำแล้วก็มีแบบผลไม้
อ่า
ผลไม้มีสตรอเบอรี่มีเมลอนแคนตาลูปเหรอ ไม่แน่ใจอ่ะ
เท่าไหร่ล่ะครับ สามห้าขอบคุณครับ
อ๋อทุกคนร้านไดฟุกุที่เราซื้ออ่ะก็คือเป็นร้านข้าวเมื่อกี้แหละ ก็คือร้านข้าวซอยกอยใจค่ะ
สรุปก็คือเราไม่ได้ไปไหนเลย อยู่แค่ร้านนั้นแหละแล้วก็ซื้อทุกอย่างเลยไม่เราจะเดินดูอะไรกินอีกไหมนั่นไงที่เราจะไปกินอันนั้นน่ะที่รักบอก
อยู่ร้านเดียว อ๋อไข่ปลา
ไข่ปาบ
ปาล์มมอมะปาล์ม
มอม้า
ปอ ปอปลาไม้เอกสระอามอมะ
ปออามอปาเมกปามปามอ่านี่ผมอยู่กับติวเตอร์ภาษาไทยนะฮะย้ำคำเดิมนะฮะเดินที่นี่ต้องระวังรถหน่อยและเมื่อกี้ระหว่างที่เรากินข้าวอ่ะเขาจะมีประกาศนะครับว่าจริงๆแล้วที่เนี่ยมันแบบเป็นสถานที่
อืม ที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เออ
อนุรักษ์อ่าคือแบบเราต้อง
เขาก็จะแจ้งกฎ
ว่าห้ามส่งเสียงดังห้ามทะเลาะวิวาทนะคือเราต้องรักษากฎเพื่อให้ที่ที่เที่ยวแบบนี้มันมีต่อไปอ่ะ
อันนี้คือไข่ป่ามใช่ไหมคะ
ใช่ไหมค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ทำไมเขาถึงเรียกไข่ป่ามเหรอครับอยากรู้เหมือนกันครับ
อ๋อสมัยก่อนนะคะปู่ย่าตายายเขาจะกินไข่แล้วจะไม่อยากกินน้ำมันเขาเลยเอาใบตองเอามาใส่กระทะพอว่ามันร้อนก็เทไข่ใส่พอข้างหนึ่งสุกเขาก็กลับตอนนี้เราเลยเอามาพลิกแพลงใส่กระทงค่ะขายค่ะ
อ๋อครับ อ๋อ
เป็นอย่างนั้นนะคะปู่ย่าตายายเขาทำมาก่อนค่ะ
เอาอันนึงค่ะ
เอาอันหนึ่งครับ
ค่ะ
ที่นี่มีปูอ่องด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะปรุงก่อนนะคะ
ปรุงอ๋อต้องปรุงด้วยเหรอครับแล้วถ้ากินเปล่าๆมันจะเป็นรสยังไงล่ะครับ
ก็ลองชิมดูก่อนก็ได้นะคะถ้าเผื่อมันจะ
ลองขอขอลองชิมเปล่าๆอุ้ยสัมผัสมันไม่ใช่ไข่เจียวนะ
ถ้ามันพอดี ไม่ใช่ไข่เจียวหอมใบตองอร่อยมากระวังร้อนนะคะ
ขอบคุณครับ <laughs> ปกติไม่เคยเป่าเลย อืมอร่อยอุ้ยไม่ต้องปรุงแล้ว อู้อร่อยมาก
ยังไม่จ่ายเงินนะ
ยังไม่จ่ายเงินเลย
แกนแกนจ่ายอย่างนี้ใช่ไหม
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับแล้วมันอร่อยมากมันมันไม่ใช่ไข่ตุ๋นมันไม่ใช่ไข่เจียวมันไม่ใช่ไข่ดาวมันคือไข่ป่ามจริงๆแต่เมื่อกี้เขากินขอบขอบอ่ะขอบขอบมันคืออร่อยมาก
อืม อืมอืม
<laughs> บอกแล้ว
อืม
มันอร่อย
งั้นมีกลิ่นเหมือนแบบย่างเตาถ่านด้วย
เพราะปกติเราจะทำไข่กันในกระทะมันจะไปกินแก๊ส
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่เมื่อกี้ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับประวัติไข่ปาบนะฮะ
อืม
<laughs> เดินเข้าไปดุ่มๆถามเป็นเราเราก็ตกใจหูแต่แนะนำถึงว่าคนต้องอยากกินกัน
<laughs> อืม ใครมาแม่กำปองต้องมาแวะกินนะคะแต่ไม่รู้ว่า
อ่า
Chiang Mai ในเมืองมีไหมแต่ว่าจะมากินที่แม่กำปอง
อร่อยมากเดี๋ยวเรากำลังจะเดินต่อคนเยอะมากช่วงนี้เหมือนคึกคักกว่าตอนที่เรามาเมื่อกี้นะพอเริ่มเย็นๆแล้วคนน่าจะออกมาเดินเยอะขึ้นไฟสวยอ่ะโหเฮ้ยกลางคืนแล้วไฟสวยมากดูดิกับท้องฟ้า
<laughs> เยอะมาก
คือสวยอะไรนะอยากกิน
มาร์ชเมลโล่ปิ้ง
เอาสิคะ นี่ในมาเป็นโล่มาแล้วคำหนึ่ง อืมอืมอืม
ใช่ใช่
อืมละลายไปเลยอ่ะ อืม เอาไปเลยโอ้โหยืด อืม
อืมหอม
โอ้อร่อย
จริงๆบรรยากาศอย่างเงี้ยน่ากินหมูจุ่มมากเลยอะหมูกระทะ
ใช่มันมีนะมีร้านหมูจุ่มหมูกระทะ
ใช่แต่ว่า
เมื่อวานเราเพิ่งกินไปไง
เมื่อวานเรากินหมูกระทะไปแล้ว
<laughs> ถ้าได้ยินเสียงแบบซูซูคือเสียงลำธารนะฮะเนี่ยส่งจดหมายไหมเอาไหมเอาเอาเอาอันนี้เขียนแล้วก็ส่งได้เลยใช่ไหมครับร้านนี้เป็นร้านนี่ฮะ แม่กำปองป้ายแดงนะฮะเป็นร้านแบบส่งโปสการ์ดเด็กสมัยนี้จะรู้จักไหมกับการส่งแบบเหมือนไปรษณีย์เหมือนเราส่งไลน์อ่ะมันเหมือนส่งไลน์สมัยก่อนอ่ะส่งรูปไปอ่ะอันนี้ก็จะมี รูปให้เลือกเยอะเลยมันก็เป็นรูปแบบแม่กำปองเงี้ย
น่ารักเนอะ
เหมือนกันเอาหยิบมาไม่เหมือนกัน
นี่
อันนี้น่ารักอ่าเขียนนะอันนี้เราตั้งใจที่จะส่งไปบ้านเราเองเหมือนส่งจดหมายให้ตัวเองนะเหมือนเพลงอะไรวะฉัน เขียนจดหมายบอกรักให้ตัวเองวะ
อืม
เพ <laughs> ลงเขียนเหมือนเพลงอะไรสักอย่างเลยตอนเด็กๆเขามีเรียนเขียนจดหมายด้วยนะแบบคุณครูเขาให้เขียนส่งไปบ้านตัวเองอะ คุยกับใครวะเนี่ยแค่อยากเล่าให้ฟังแล้วก็เขียนไปแล้วก็ส่งได้แค่นั้นจบแล้วคุยคนเดียวเว้ย
คิดอยู่
<laughs> นี่เราก็แปะเขาเรียกอะไรสแตมป์ปะ
ใช่
สแตมป์
ไม่เคยทำด้วย
<laughs> ไม่เคย
ว่าต้องแตะน้ำ
บอกอยู่ บอกอยู่เกิดไม่ทันเหมือนกันนี่แปะอย่างนี้
นึกว่า
แปะ แล้วด้านหน้าก็จะเป็นโปสเตอร์แล้วก็เป็น
แล้วรูปน่ารักมาก เขียนว่า our first time at แม่กำปอง
อ่า
วันที่สิบสี่ December
ส่งไปให้ตัวเองที่บ้าน
เออส่งให้ตัวเอง
<laughs> ส่งให้ตัวเองที่บ้านรอดูพี่เขาบอกประมาณสองอาทิตย์ถึงจะถึงอธิษฐานยัง
ใช่อยาก ไม่อยาก
<laughs> อ่ะหย่อนแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวรอดูอาจจะไม่ได้ถ่ายหรอกเอ้ยงานเผื่อๆได้ถ่ายนะขอบคุณนะครับเผื่อๆเราได้ถ่ายเพราะว่าเทปนี้กว่าจะลงเพราะนี่วันที่สามแล้วสองอาทิตย์น่าจะได้พอดีอันนี้เราจะเดินกลับที่พักเลยปะเราขอเดินกลับที่พักก่อนนะฮะตอนนี้อากาศเย็นมากเลยท้องฟ้าเขาสวยในกล้อง โอ้โหเจอกันนะฮะ เกิดเหตุการณ์ละเราลืมน้ำ <laughs> ไว้ตรงร้านที่เราเขียนจดหมายเมื่อกี้โอ้เดินเลยโอ้ในกล้องมืดแน่เลย โทษครับลืมน้ำครับ <laughs> ขอบคุณครับ ลืมลืม ลืมน้ำได้ละ แล้วเรากลับไปหาเน่เน่ยืนรอตรงนู้น พักวันหนึ่งไม่ได้หรอ พักก่อนยังไม่ถึงที่พักด้วย โอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่พักแล้วนะฮะอาบน้ำเตรียมตัวแบบเขาเรียกว่าอะไร
เตรียมตัวเข้านอน
เออคือตอนนี้เป็นเวลาใกล้จะสามทุ่มแล้วนะฮะคือที่พักในแม่กำปองเลยอ่ะเขาจะงดใช้เสียงดังหลังสามทุ่ม
ใช่ไม่ว่าจะเป็นเปิดเพลงหรือว่าแบบนั่งกินเบียร์กินเหล้ากันอะไรเงี้ย
อ่า ก็มัน
หลังสามทุ่มอ่ะคือกินได้แต่ว่าต้องเบาเสียง
คือกินใช่ อ่าคือกินได้ไม่ได้ว่าแต่ก็แบบพยายามอย่าดังมากอะไรเงี้ยเพราะมีป้ายแบบเขาจะมีป้ายแบบขอความร่วมมือเลยก็วันนี้ก็จะจบวันที่สามแต่เพียงเท่านี้นะฮะแล้วแผนพรุ่งนี้เราจะต้องตื่นหกโมงเช้าเพราะว่าเราจะไป
ใช่ใช่ใช่
ริมระเบียง ไม่ใช่เหรอ
เอาใหม่เจ็ดโมงอ่ะเรามีกินข้าวกับที่พักใช่แล้วก็ตอนแปดโมงครึ่งอ่ะเรานัดรถรับส่งไว้ว่าเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่
เช้า อ่า อ่า
ระเบียงวิวใช่
ใช่แล้วพูดเขาพูดผิดตรงไหนริมระเบียงริมระเบียงเขาเขาพูดผิดตรงไหน
เราพูดว่าระเบียงริมริมระเบียง
คือ <laughs> เราก็พูดผิดแล้ววันที่สามก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้เราก็ไม่รู้ด้วยว่าเทปนี้จะลงใกล้วันปีใหม่หรือลงหลังปีใหม่ก็สวัสดีปีใหม่ครับ
ปีใหม่ค่ะ
ขอให้
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีความสุขขอได้อยู่กับคนที่รักครอบครัวเพื่อนแฟน
อ่า ขอให้ทุกคนยังมีตังค์ใช้ในเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะ บ๊ายบาย
<laughs> ใช่สำคัญมากบ๊ายบายขอบคุณนะคะ
<laughs> รอดูวันที่สี่ต่อบ๊ายบาย บาย